Dovizioso นะครับ อดีตนักแข่งของดูคาติ ออกมาเปิดเผยความในใจว่าการที่มีชื่ออยู่ในตารางการแข่งขันนั้น มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปนะครับ เขาจะบอกว่าในบทบาทอื่นก็น่าสนใจนะครับ เช่น test rider นะครับ Dovizioso นะครับกล่าวว่าเขาจะไม่กลับไปสู่ MotoGP นะครับ แต่ยังคงเปิดกว้างสำหรับความเป็นไปได้อื่นๆนะครับ ในการทำหน้าที่แทนมาร์ค มาร์เกซที่ Honda ในปี 2021 นั้น ก็มีการเชื่อมโยงอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ Dovizioso ที่ว่าอาจจะมีการไปควบรถแทนมาร์ค มาร์เกซนะครับในซีซั่น 2021 นี้ หากว่ามาร์ค มาร์เกซยังไม่สามารถลงหวดได้นะครับ ก็จะมีการหาตัวแทนนะครับ แต่ณตอนนี้ที่มีข่าวยืนยันออกมานะครับ น่าจะเป็นสเตฟานเบดเดิลนะครับ คือยืนพื้นอยู่แล้วนะครับสำหรับสเตฟานเบดเดิลแต่สำหรับ Dovizioso นั้นยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับ ยังไม่มีข่าวออกมาการันตีนะครับว่า Dovizioso ได้ไปทำหน้าที่แทนมาร์ค มาร์เกซในซีซั่นนี้นะครับซีซั่น 2021 นี้นะครับ ส่วนผู้จัดการส่วนตัวของ Dovizioso นะครับอย่างซิโมน บาติสเตลล่านะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับสกายสปอร์ตอิตาลีนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่านักแข่งของเขาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะปฏิบัติงานกับ Honda หาก Honda ต้องการนะครับ Dovizioso ยอมรับว่าเขาจะรับฟังข้อเสนอจาก Honda นะครับแต่การกลับไปสู่ตารางพรีเมียร์คลาสเนี่ยในปี 2021 เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับแต่กลับไปในบทบาทอื่นก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเปิดกว้างในขณะที่ เขายังไม่มองหาทีมที่จะกลับไปหวดให้นะครับ โดยแบบฟรีๆ คือมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ คือเขาน่าจะยังมีตัวเลือกอยู่นะครับ ในการกลับไปที่ MotoGP การกลับไปฟรีๆเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ มันเคยเกิดขึ้นกับโจฮันซาโก้นะครับ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ที่น่าจะเป็นปี 2017 ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิด หากจำผิดขออภัยด้วยนะครับ ที่ไปแทนทากากินางากามินะครับ แล้วก็หลังจากไปท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ 2-3 สนามสุดท้ายนะครับ แล้วก็หลังจากจบฤดูกาลนั้นก็เซ็นสัญญาต่อกับอวินเทียดูคาติเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าปี 2017 หรือปี 2018 หากข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ Dovizioso นะครับ ต้องบอกว่า
Dovizioso นะครับเคยชนะกับเรปโซฮอนด้าด้วยนะครับในปี 2009 นะครับก็คือที่สนามดอนิงตันพาร์คนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับ Dovizioso นี่ถือว่าเป็นนักแข่ง กลุ่มสุดท้ายนะครับที่เป็นหนึ่งใน 3 คนนะครับของทีมโรงงานนะครับ ตอนนั้นก็มีเคซี่สโตเนอร์ดานี่เปโดซาแล้วก็ Dovizioso นะครับสังกัดทีม เรปโซฮอนด้านะครับและจุดเปลี่ยนของพวกเขานะครับคือในปี 2012 นะครับ ในปี 2012 นั้น Honda ตัดสินใจใช้รถเพียง 2 คันเท่านั้นนะครับที่จะลงล่าแชมป์จึงเหลือเพียงแค่สโตนเนอร์กับเปโดซ่านะครับเป็นตัวยืนสำคัญนะครับส่วน Dovizioso นั้น ปฏิเสธที่ตัดสินใจไม่ไปอยู่ทีมรองนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ Tech 3 ยามาฮ่านะครับโดยมี teammate เป็นแคลครัชโรนะครับการไปหวดให้ยามาฮ่าของเขานะครับถือว่าไปได้สวยนะครับเขายืนบนโพเดียมได้ถึง 6 ครั้งนะครับกับอันดับที่ 3 แล้วก็จบอันดับที่ 4 นะครับในฤดูกาลนั้นนะครับ ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับกับการขี่ยามาฮ่าของ Dovizioso ครับและนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันในวันนี้ครับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Dovizioso แล้วก็ ต้องถือว่าเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆของตัวเขานะครับ Dovizioso นี่ต้องบอกว่าเป็นนักบิดคนเดียวนะครับที่สามารถคั่วแชมป์กับมาร์ค มาร์เกซได้แบบว่าตื่นเต้นมากๆนะครับในหลายปีที่ผ่านมานะครับเขาเป็นรองแชมป์โลกของมาร์ค มาร์เกซถึง 3 ครั้งนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่ามีนักแข่งคนไหนที่สามารถคั่วแชมป์กับมาร์ค มาร์เกซได้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ มาคุยกันครับ สำหรับการ ข่าวล่าสุดในการ test pre-season test ที่กาตาร์ครั้งที่1นะครับยังไม่มีชื่อมาร์ค มาร์เกซนะครับโผล่มานะครับยังไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับ ส่วนความคืบหน้าล่าสุดในรายการ MotoGP นั้นก็คือการเปิดตัวของอวินเทียดูคตินะครับซึ่งเป็นอีเน่บาสตินินีและน้องชายของดร.วาเลนติโน รอสซี่อย่างลูก้ามารินีนะครับที่ใช้หมายเลข 10ในคลาสของ MotoGP นะครับบนรถของดูคติอวินเทียนะครับ ก็เปิดผ้าคลุมแล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดผ้าคลุมเปิดตัวสำหรับซีซั่น 2021 นี้ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกนะครับที่มาเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะครับทางดูคติโรงงานก็จะออกมาเปิดผ้าคลุมเช่นกันนะครับ ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันในวันนี้ครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับ ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ